สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan ศูนย์สี่ครับ วันนี้ก็มีภาพที่ผมสร้างขึ้นมาเองเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ไขปริศนากันนะครับผู้ชม เนื่องจากว่าผมเห็นท่านผู้ชมแบบว่า เฮ้ยลุ้นอะตกลงเกม Five Nights at Freddy ไอ้ Scott Game .com ตกลงจะเป็นภาพอะไรอะ เฮ้ยมีตัว O เพิ่มมาแล้วอะเฮ้ยมันไม่ใช่ Chipper and Son Diner เลยนะครับผู้ชมตอนนี้ ถ้าพอผมไปเพิ่มแสงดูผมก็เห็นคำว่า never ด้วยนะครับผมก็ไม่เข้าใจครับหมายความว่าไงครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งภาพนี้มันมาจากไหนล่ะครับท่านผู้ชมครับ ภาพนี้ผมสร้างขึ้นมาเองครับ เพื่อทำให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นครับว่าซีรีส์ใหม่ที่ผมจะทำหลังจากจบ Five Nights at Freddy Season ห้าแล้วจะเป็นซีรีส์อะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งพอจบ Five Nights at Freddy Season ห้าแล้วผมก็จะเฉลยออกมาครับว่าภาพนี้คือภาพอะไรนะครับท่านผู้ชม ซึ่งระหว่างตอนนี้ครับคุณก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคุณคิดว่ามันคือตัวอะไรครับอ่ะคำใบ้นะครับนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวนี้ยังไม่สามารถรู้นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรส่วนเนี่ยคือตัว O ครับ นี่ก็คือตัวไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ยังไม่รู้ครับแปลว่าอะไรครับ อืมลองลองนับจำนวนดูครับ แล้วก็ลองคิดนะครับ ว่ามีตัว O อยู่ตรงกลางก็ มันจะเป็นคำว่าอะไรอ่ะเป็นซีรีส์อะไรก็ ขอคอยคอมเมนต์มาครับถ้าเกิดคุณอยากแบบว่า อยากดูภาพนิ่งๆ ไม่มีตัวเมาส์ผมไม่มีอะไรแบบนี้เลย คุณก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ของผมได้ครับ นี่ครับ ซึ่งลิงก์มันก็จะอยู่ทางนี้ครับเดี๋ยวเปิด Facebook ให้ดูครับ อืม ซึ่ง Facebook ของผมก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดคุณเข้าช่องผมมาแล้วครับ คุณก็จะเห็นว่ามีคำว่า Zen Walan Facebook นะครับ คุณก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคุณเข้ามาแล้วคุณก็แค่เลื่อนลงมาสักแป๊บหนึ่งครับอ่า พอคุณเลื่อนลงมาแล้วคุณก็จะเห็นภาพนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ คุณก็สามารถดูแบบภาพนิ่งได้เลยครับ ถ้าเกิดคุณอยากรู้นะว่ามันคือภาพอะไรก็อดใจรอไว้นะครับ อดใจรอจนกว่า เอิมจนกว่าผมจะเฉลยกันครับ อ่าและสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์ แล้วก็ subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่าตกลงมันจะคำว่าอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวเฉลยครับ บ๊ายบาย